โอ้ มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึย เพียง มีเรื่องอะไรหรือ
คือลูกฉันนะคะดนตรีก็เก่ง วิชาการก็ดี กีฬาก็เลิศ นี่ก็จบป .หก แล้วค่ะพ่อหมอ จะให้ไปเรียนโรงเรียนไหนดีอะคะ
ไหนเอ็งมาใกล้ๆสิ
เอาไปลูก
ช้าง เอ็งต้องไปที่ที่มีช้าง ช้าง
โอ้ my god ลูก ช้างใหญ่มาก แม่ประทับใจแม่ชอบ
แม่ครับผมต้องเรียนโรงเรียนนี้จริงเหรอครับ
แม่ว่าเราลองไปลอดท้องช้างกันดูก่อนไหมลูก ไปลูกไป
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโคสิบ่หูดมาชอบคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาว
มาสมัครเรียนใช่ไหมคะ
มา เดี๋ยวพี่จะพาไปดู
โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง ส่งเสริมการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม
Ladies and gentlemen,
น้อมนำความเป็นไทย
welcome to ท่าช้างราชบำรุง School.
ก้าวไกลสู่มาตรฐานสากล
Are you ready? One, two, three, let's go.
ท่านนี้คือผู้อำนวยการ ท่านนี้คือผู้อำนวยการผอสลาวุฒิศรีหาบุญทันมุ่งมั่นพัฒนาตั้งใจและจริงจัง มีรองผอคนสวย มีรองผอคนสวยที่เข้ามาช่วยด้วยความยินดีคือรองพัชรวลีทะวันคุณ และมีผู้ช่วยอีกห้ากลุ่ม และมีผู้ช่วยอีกห้ากลุ่ม ที่คอยสนับสนุนสร้างสรรค์กิจกรรมพร้อมนำขับเคลื่อนโรงเรียนไปด้วยกัน คิดคำนวณให้หมวดคณิต จะทำข้อสอบทวนสูตรดูสักนิดอาคิดนอกใจอะไม่เคยมีสักนิด ยุคคิดเก่าไว้นอกใจน้ำมันผิด ฟิสิกส์เคมีชีวดาราศาสตร์ จะทำให้เราเป็นคนที่เก่งกาจเทคโนโลยีรู้ไว้อย่าให้พลาด ถ้าอยากฉลาดวิทยาศาสตร์ช่วยได้ ว่าย่อว่าย่อโอไมบูดิสภูมิศาสตร์สอนไว้ให้ใช้เข็มทิศ ประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์รู้ไว้ให้คิดรู้ถูกรู้ผิดหน้าที่พลเมือง การงานอาชีพเรียนก็หลากหลาย เชื่อมซ่อมสร้างเครื่องมือต้องมากมายปลูกผักเลี้ยงสัตว์ก็มีเอาไว้ขายช่วยสร้างรายได้ทำมาหากิน ผู้คิดอ่านเขียนเรียนรู้วิถีไทย ไม่ต้องอื่นไกลผ่านตัวอักษรวรรณคดีของฉันกาบก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอนนะคะผิดค่ะร่างกายแข็งแรงสุขภาละรู้แพ้รู้ชนะรู้สุขอนามัย ฟุตบอลตะกร้อมาเล่นให้ไวเอาห้าให้ห้าให้เส้นชัย let's go Hello teacher I'm fine thank you learning the new language skip a foot fit for five ฟังแล้วไม่โคตรเท่นี้ห่าวอาเจเสียเสียเหล่าซื้อลีลาลำฟ้อนดนตรีก็ไพเราะลูกทุ่งเสียสนอสติงเสียสนั่นวาดรูประบายสีก็มีอย่างครบครันสร้างสรรค์งานศิลป์เช็คอินที่ทอรอห้องหนึ่งนิดวิทย์เราเรียนเป็นนักคิด ถ้าอยากสอบติดวิทย์วะคุณหมอเภสัชทันตะสัตวยลีรอ ให้รีบมาขอ call me baby ที่คอมห้องสองเรียนกันก็หรรษา พวกเราเฮฮาเรียนทั้งคอมเรียนทั้งศิลป์ออกแบบเขียนโค้ดทำบัญชีฟินฟิน click up in to know about us let's go ห้องสามทุกคนเรียกเราว่าเด็กช่าง มาซ่อมช่วงล่าง มาสร้างอาชีพซ่อมได้ทุกอย่างแต่ใจไม่ active รอคนมาจีบ active ที่หัวใจ พื้นที่ก็ หกสิบแปด ไร่ อาคารใหญ่ใหญ่มีอะไรไปดูกัน อาคาร หนึ่ง อยู่กันอย่างสุขสันต์พนิชไทยสังคมนั้นเพราะทุนวิชาการ อาคาร สอง วิสิตล้นหันษา กิจการนำพาบริหารทั่วไป อาคาร สาม เดินไปอีกไม่ไกลห้องคอมนั่นไงพร้อมภาษาต่างประเทศ หิวเมื่อไหร่เดินไปตอนเที่ยงแม่ค้าไม่เกี่ยงพร้อมขายตลอดเวลา ห้องสมุดหนังสือดูแน่นหนาตำรับตำราวิชาการครบครัน mini theater มีไว้เพื่อฉายหนังใช้ดูใช้ฟังศึกษาอยากตั้งใจพระหน้าโรงเรียนมีไว้เพื่อกราบไหว้จะมาจะไปกราบไหว้ขอพรยูเนสโกโคราชจีโอพาร์คมันดีมากมากอยากให้มาศึกษาฟอสซิล ดินหินทรายช้างสี่งา มาเชิญมาเจอกันที่ทอรอ
โอ้ my god ได้ชอบมากเลยช้างใหญ่มาก ไม่ค่ะ
ไม่ใช่หรอก
หนูว่าแค่ปลาดาวมันก็ดี
แค่ปลาดาวไม่ต้อง
ไม่ต้องเฮ่หรอก
ไม่ต้อง
โอ้ย
ปึ๊บ
ปิดต้องปิดอย่างนี้
แจก็ได้ เออ อะไรอย่างเงี้ย ยอดทำอะไรดีอ่ะ พรเอาร่มไหมหรือว่า เอาร่มมาหมุน
ลบก็ได้
เออพี่พรเอาร่มเหรอ พ่อหมอลูกฉันอะมันดื้อค่ะ
อย่ายิ้มของตัวเอง